โฮมาราวมาแล้วค่ะ คลิปนี้ค่ะไหมจะพาทุกคนมาดูคอนโดใหม่ห้องใหญ่ เน้นความเป็นส่วนตัวสูงในทำเลบางปะกง ที่เดินทางสะดวกใกล้ทางด่วนและแหล่งงานขนาดใหญ่ ห้องพร้อมเฟอร์นิเจอร์ครบชุดเริ่มต้นเพียงล้านต้นๆเท่านั้นค่ะ ทุกคนคะวันนี้ใหม่พามาสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ ที่บางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองค่ะ วันนี้จะพาไปดูคอนโดมิเนียมโครงการใหม่ค่ะ ที่ออกแบบฟังก์ชันพร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ทุกความสุขทุกไลฟ์สไตล์ของเราค่ะ เป็นโครงการคอนโดมิเนียมโครงการใหม่ที่ระบบรักษาความปลอดภัย 2 ชั้นนั่นเองนะคะ แล้วก็มี face scan ในการเข้าออกโครงการที่ถึงแม้ว่าเราจะใส่แมสแต่เราก็สามารถเข้าออกโครงการได้ค่ะ ทั้งหมดที่พูดมานี้นะคะ นั่นก็คือโครงการ S Space Condominium บางนาบางปะกงนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่จะไปทำความรู้จักกับคอนโดนี้ใหม่จะพาไปทำความรู้จักกับทำเลที่ตั้งกันก่อนค่ะ ซึ่งตัวโครงการนะคะอยู่บนถนนจรัญญานนท์ค่ะ หรือที่รู้จักกันในนามถนนวัดบางวัวนะคะ ซึ่งเป็นทำเลที่อยู่ใจกลางการค้าและศูนย์รวมร้านอาหารความอร่อยเลยค่ะ ซึ่งถนนจรัญญานนท์นี้นะคะ เป็นถนนสายหลักที่เชื่อมต่อกับถนนสิริโสธรและถนนบางนาตราดค่ะทำให้การเดินทางจะไปไหนมาไหนนี่คือสะดวกสบายมากๆจริงๆนะคะ แล้วใกล้ทางด่วนถึง 2 สายด้วยนะคะ ทั้งทางด่วนบุรพาวิถี และมอเตอร์เวย์สาย 7 กรุงเทพชลบุรีสายใหม่ค่ะทำให้การเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร หรือวันหยุดจะไปเที่ยวต่างจังหวัดในภาคตะวันออกอย่างจังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดชลบุรี หรือว่าระยองก็สะดวกค่ะ แล้วใครที่ชอบไปสนามบินสุวรรณภูมิหรืออาจจะต้องไปทำงานก็สะดวกแล้วก็รวดเร็วเหมือนกันนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังอยู่ใกล้กับแหล่งงานขนาดใหญ่อย่างนิคมอุตสาหกรรม TFD นิคมอุตสาหกรรมเวลโก นิคมอุตสาหกรรมบูเทคซิตี้ นิคมอุตสาหกรรมอมตะนคร นิคมอุตสาหกรรมเอเชีย แล้วอยู่โครงการนี้นะ หาของกินของใช้ง่ายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นตลาดร้านค้าร้านอาหารหรือว่าร้านสะดวกซื้อนะคะ นอกจากนี้ก็มีมิสเตอร์ DIY มี Tops Market โลตัสบางปะกง ซึ่งทั้งหมดที่พูดมานี้คืออยู่ใกล้กับโครงการทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ ส่วนโรงพยาบาลก็มีโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้กับโครงการไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 11 อินเตอร์ โรงพยาบาลบางปะกง และโรงพยาบาลรวมชัยประชารักษ์ค่ะ นอกจากนี้ยังอยู่ใกล้กับศูนย์ราชการบางปะกง และโรงเรียนศรีวิทยา รวมถึงโรงเรียนมารดานฤมลอีกด้วยค่ะ แต่ถ้าใครมาที่จังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อจะไปไหว้พระขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็นอกจากวัดหงทองที่ใหม่พาไปแล้วนะคะ ก็ยังมีวัดโสธรวรารามวรวิหาร ก็เดินทางไปสะดวกเช่นเดียวกันค่ะ แล้วตอนนี้ค่ะใหม่ก็อยู่ที่ S Space Condo บางนาบางปะกงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ คอนโดนี้นะคะจะมีอาคารสูง 8 ชั้น 2 อาคารด้วยกันค่ะ ทั้งหมดเนี่ย 126 ยูนิต ซึ่งถือว่ากำลังดีนะคะ ไม่หนาแน่นจนเกินไป และเป็นคอนโดที่เหมาะกับการพักผ่อนมากๆค่ะ นั่นเพราะว่าโดยบรรยากาศรอบคอนโดนะคะเขาจะไม่มีตึกสูงเลย เพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้แบบสบายตาของวิวบางปะกง ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นค่ะ และอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่นี่เนี่ยทิศทางลมของเขาคือจะ flow แล้วก็ดีมากๆนะคะ ส่วนอาคารสโมสรค่ะ เขาจะแยกไว้ให้อีกหนึ่งอาคารนะคะ ซึ่งอยู่ตรงกลางเลยค่ะทุกคน และที่นี่เนี่ยนะคะเขายังมีที่จอดรถนะคะ ที่เราสามารถจอดได้ถึง 52% ในร่มด้วยแหละค่ะ ส่วนคอนเซปต์ของโครงการเขาก็มาในคอนเซปต์ที่ชัดเจนมากๆนะคะ ให้ทุกวันคือการพักผ่อนเน้นห้องพักที่กว้างค่ะ แล้วก็ผนังเก็บเสียงได้ความเป็นส่วนตัวสูง มีพื้นที่สีเขียวรอบโครงการ เพื่อวันพักผ่อนอย่างแท้จริงค่ะ ส่วนพื้นที่ส่วนกลางของโครงการค่ะ ก็มีให้ครบแล้วก็พร้อมเลยนะคะ รองรับทุกกิจกรรมของคนรุ่นใหม่เลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่ที่นี่เนี่ยเขาแยกสระเด็กไว้ให้เพื่อความปลอดภัยนะคะ ส่วนใครที่ทำงานหรือว่าเหนื่อยล้ามานะคะ ก็สามารถมานอนแช่น้ำคลายความเมื่อยล้า ที่นี่เขามีจากุชี่ให้ด้วยนะ แต่ยังไม่หมดนะคะ เพราะว่าไฮไลท์หรือว่าจุดเด่นที่เป็นแลนด์มาร์คของที่โครงการนี้เนี่ยเขามีไว้ให้สำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปสวยๆ ก็ต้องมุมนี้เลยค่ะ มีโซนน้ำตกที่เชื่อมต่อกับสวนส่วนกลาง ส่วนสายที่ชื่นชอบการออกกำลังกายแล้วก็ทางโครงการมีฟิตเนสนะคะ ที่พร้อมอุปกรณ์ที่ครบครันในการออกกำลังกายให้เราไม่ว่าจะเป็น cardio หรือว่า weight training ค่ะ รวมถึงยังมี co-working space ไว้สำหรับลูกบ้านให้ได้มานั่งพักผ่อนหรือว่าจะมานั่งทำงาน ที่นี่ก็ work เหมือนกันค่ะ แถมยังเป็นมุมที่มองเห็นวิวส่วนกลางทั้งหมดของโครงการเลยนะ คือหมายบอกเลยว่าถ้าเราได้อยู่ที่นี่เนี่ยนะคะ เราจะได้ใช้ทั้งพื้นที่ส่วนกลางของเขาเรียกว่าอยู่โครงการไม่ต้องออกไปไหนเลยทั้งวันก็ยังได้ค่ะ และรูปแบบห้องพักของที่นี่นะคะ ก็มีให้เลือกนะคะ ทั้งแบบ 1 ห้องนอนแล้วก็แบบ 2 ห้องนอนค่ะ พื้นที่ใช้สอยเนี่ยจะเริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่ 28.67 ตารางเมตร ไปจนถึง 58.45 ตารางเมตรค่ะ ซึ่งถือว่าห้องเนี่ยค่อนข้างกว้าง อยู่สบายเมื่อเทียบกับคอนโดทั่วไปนะคะ แล้วเขาก็ออกแบบทุกฟังก์ชันมาพร้อมใช้งาน ตอบโจทย์ทุกความสุขของทุกไลฟ์สไตล์เลยค่ะ ส่วนระบบรักษาความปลอดภัยของที่นี่นะคะ ได้มาตรฐานแล้วก็อุ่นใจแน่นอนค่ะ เพราะว่าโครงการนี้นะเขามีรปภ.แล้วก็กล้อง CCTV ที่จะดูแลเราตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ นอกจากนี้เนี่ยโครงการเขามีการนำเอาเทคโนโลยีล้ำๆนะคะ มาให้ลูกบ้านได้ใช้กันด้วยค่ะ นั่นก็คือการใช้ Face Scan นะคะ ในการเข้าออกแล้วก็การใช้พื้นที่ของส่วนกลางรวมถึงลิฟต์ค่ะ ที่นี่เขาเป็นลิฟต์ล็อกชั้นด้วยค่ะ ด้วยการสแกนใบหน้าของเรา แม้ว่าเราจะใส่แมสอยู่ก็สามารถสแกนใบหน้าได้ ซึ่งเทคโนโลยีถือว่าล้ำแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับลูกบ้านที่นี่นะ ถือว่า Facility ส่วนกลางที่นี่เขาให้ครบแล้วก็จัดเต็มด้วยนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าคอนโดมิเนียมที่นี่เนี่ยนะคะ เป็นบริษัทเดียวกันนะคะ กับโครงการเดวาสิริโสธรบ้านพูดได้บ้านอัจฉริยะสั่งการด้วยเสียงค่ะ จึงทำให้ตัวโครงการนี้มียอดขายที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วห้องที่ใหม่พาทุกคนมาดูนะคะก็คือห้องแบบ A2 นั่นเองค่ะ ซึ่ง A2 นี่นะคะจะเป็นห้อง one bedroom หรือว่า 1 ห้องนอนนั่นเองนะคะ พื้นที่ใช้สอยค่ะจะเริ่มต้นตั้งแต่ 28.67 ตารางเมตร ไปจนถึง 29.58 ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชันของห้องจะเป็น 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ 1 ห้องครัวปิดและ 1 ห้องรับแขกนั่นเองนะคะ แล้วจุดเด่นของคอนโดที่เนี่ยหมายจะบอกว่าเวลาที่เราอยู่คอนโดอ่ะเราก็อยากได้ความเป็นส่วนตัวใช่ไหมเนื่องจากผนังห้องมันติดกันนะคะ แต่ที่เนี่ยเขาออกแบบนะคะ ให้ผนังห้องเลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพดีได้มาตรฐาน เก็บเสียงค่ะแบบ Max Panel นั่นเอง ซึ่งรับประกัน 1 ปีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ความเป็นส่วนตัวของที่นี่ค่ะ ส่วนบรรยากาศในห้องนะคะ เราก็จะได้ความโปร่งของห้องแล้วก็ได้ลมที่ดีรวมถึงเห็นวิวด้วยแหละค่ะ Floor to ceiling ในห้องจะอยู่ที่ 2.45 เมตรนะคะ เข้ามาในห้องเริ่มพามาดูส่วนแรกเลยก็คือส่วนของครัวค่ะ เปิดประตูเข้ามาปั๊บนะคะ ครัวจะอยู่ซ้ายมือสำหรับห้องนี้นะทุกคนค่ะ ครัวนี่เขาเป็นครัวปิดใครที่ชอบทำกับข้าวแบบหนักๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถทำได้ แม้เราจะอยู่คอนโด เพราะว่าเขามีประตูกระจกสไลด์ค่ะ แบบนี้ให้เรานะคะกรอบเนี่ยก็เป็นอลูมิเนียมคือสวยงามมากนะคะ ด้านในที่นี่ค่ะ ที่เห็นนะชุดครัวนะคะ ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นด้านบนเป็น top หินอย่างนี้เนี่ยโครงการเขาให้มาแบบนี้เรียบร้อยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น top หินนะคะ หน้าบานต่างๆ รวมถึงชั้นนะคะ ที่เราสามารถไว้ไมโครเวฟตรงนี้ได้ และชั้นวางของข้างบนโครงการเขาก็ให้มาแบบนี้เลยนะ เราอาจจะต้องเพิ่มเติมในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ อย่าง hood ดูดควันหรือแม้กระทั่งไมโครเวฟนะคะ พวกใครที่อยากจะมีเตาไฟฟ้าอะไรเงี้ยก็สามารถวางตรงนี้ได้ เพราะเขาเดินระบบไฟต่างๆ ไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ และที่เราเห็นเป็นพื้นกระเบื้องแบบนี้นี่นะคะหมายจะบอกเลยนะว่าเหนือ top ขึ้นไปค่ะ โครงการเนี่ยเขาปูเป็นแกรนิโต้ให้เราแบบนี้เลยนะคะ ไซส์ประมาณ 60คูณ60 ค่ะ เพื่อเวลาที่เราทำกับข้าว หรือว่าล้างจานพวกน้ำต่างๆ ที่จะกระเด็นเลอะผนังนะคะ ก็จะไปอยู่ที่บริเวณของกระเบื้องเราเช็ดล้างได้เลยค่ะ ตรงนี้ทำความสะอาดง่ายเนาะส่วนด้านนี้เห็นหรือเปล่าว่าในห้องครัวที่นี่เนี่ยเขาเป็นครัวขนาดกว้างขวางทุกคนค่ะ ตู้เย็นไซส์ใหญ่ ๆ แบบนี้ค่ะ ใครที่มีของสดชอบทำอาหารก็คือเก็บไว้ในตู้เย็นได้จุใจเลย แล้วยังเหลือพื้นที่ด้านข้างไว้เผื่อเราต้องการนะจะมีชั้นต่างๆนะคะ ไว้เก็บอุปกรณ์ข้าวของในห้องครัว ก็สามารถที่จะเก็บในห้องครัวนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนตรงนี้ค่ะก็คือพื้นที่ของ Living นั่นเองค่ะทุกคนเปิดประตูมาปั๊บ Living ก็จะอยู่ตรงกลางปุ๊บเลยนะคะ Living ของที่โครงการ S Space Condo บางนาบางปะกงเนี่ยให้ Living ใหญ่ๆกว้างๆค่ะ ดูไซส์ขนาดโซฟานี้สิคะทุกคนโอ้โหอันนี้คือประทับจิตประทับใจมากๆนะคะ แล้วระยะสายตาที่ดูทีวีอะค่ะหมายบอกเลยว่าเป็นคอนโดมิเนียมที่สามารถติดทีวี 50 นิ้วได้แบบสบายๆนะคะ ส่วนชั้นวางของใต้ทีวีนี้โครงการเขาก็ให้เรามาสวยงามแบบนี้เข้ากับห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครอยากจะมีแบบ coffee table โต๊ะเล็กๆ ไว้มุมนี้ก็สามารถที่จะวางได้เหมือนกันนะคะ ส่วนด้านนี้ค่ะ ตรงนี้คือโต๊ะรับประทานอาหารนั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยหมายต้องบอกเลยนะว่าโครงการนะคะเขาก็ให้เฟอร์นิเจอร์ชิ้นสำคัญสำคัญแต่พวกรายละเอียดอย่างเช่นโต๊ะรับประทานอาหารอย่างเงี้ยเจ้าของห้องต้องปรับเปลี่ยนตามไลฟ์สไตล์เผื่อบางคน เขาไม่ได้อยากมีโต๊ะรับประทานอาหารไว้ในห้อง อาจจะเป็นมุมทำงานก็ได้ บางคนชอบทานข้าวหน้าทีวี อันนี้ก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของเจ้าของห้อง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ มุมนี้เนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนให้เป็นมุมโต๊ะทำงานได้เหมือนกันค่ะ เข้ามาดูในห้องนอนกันดีกว่าค่ะ ที่นี่เนี่ยเขาให้ความเป็นส่วนตัวนะคะ ของแต่ละพื้นที่ได้ชัดเจนมากๆ อย่างส่วนของห้องนอนเนี่ยค่ะเขามีประตูกระจกสไลด์บานใหญ่แบบนี้ให้ด้วยเนาะถ้าเรามีแขกมาที่บ้านอ่ะแล้วเรายังอยากแบบได้ความเป็นส่วนตัวในห้อง เราก็อาจจะหาม่านนะคะ ปิดบริเวณนี้ หรือติดเป็นฟิล์มก็ได้นะคะ ที่บริเวณกระจกนี้ก็สามารถให้ความเป็นส่วนตัวกับเราได้แล้วเนาะสำหรับเตียงค่ะที่เห็นเนี่ยโครงการนะคะเขาให้เตียงมาสวยสดงดงามเรียบร้อยแล้ว ส่วนฟูกค่ะเราอาจจะต้องเพิ่มเติมนะคะบางคนชอบฟูกที่มีความหนานะคะหรือบางคนนอนฟูกแข็งสักนิดนึงอันนี้ก็แล้วแต่แบบสรีระร่างกายของเราเนาะส่วนเตียงที่เขาให้มา เหมาะกับคนที่อยู่คอนโดมากๆไลฟ์สไตล์อย่างเราของเยอะนิดนึงนะคะเก็บไว้ใต้เตียงได้เลยเตียงเนี่ยเขาเป็นลิ้นชักไว้สำหรับเก็บของได้ด้วยค่ะ แบบนี้ เก็บได้เลยเป็นเตียงลายไม้เข้ากันกับพื้นได้เป็นอย่างดีนะคะ ส่วนแอร์ที่เนี่ยเขาใส่ใจของผู้อยู่อาศัยมากๆนะเขาให้เป็นแอร์อินเวอร์เตอร์ค่ะก็ประหยัดพลังงาน save เงิน save ค่าไฟเงินในกระเป๋าของเรา แล้วอีกอย่างหนึ่งคือท่อแอร์ค่ะ อันนี้มันเป็นปัญหาของคนที่อยู่คอนโดแล้วต้องการห้องที่สวย เพราะบางคนติด wall built-in ต่างๆ ใช่ไหมท่อแอร์ของเขานะคะเขาฝังไว้ในผนังให้เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนมันก็จะไม่โผล่ออกมาแบบรำคาญสายตาของเรา คือเขาใส่ใจรายละเอียดของผู้อยู่อาศัยได้ดีมากๆค่ะ และติดกันเลยนะคะกับโซนของห้องนอนก็จะมีระเบียงขนาดใหญ่ค่ะ บางคนมองหาว่าเฮ้ย แล้วเครื่องซักผ้าอยู่ตรงไหน เครื่องซักผ้า สามารถไว้ที่บริเวณระเบียงได้เลยนะคะ เขาแบ่งเป็นโซนไว้ชัดเจนค่ะ เดินระบบน้ำระบบไฟไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แต่ที่สำคัญไปกว่านั้น ในห้องนอนของเรา เราก็อยากจะมีมุมที่มันเป็น walk-in closet ใช่ไหมคะ ที่นี่ตอบโจทย์ความฝันของสาวๆหลายๆคนเลยค่ะ มุมนี้แหละค่ะสาวๆ ที่เหมาะสำหรับเป็น walk-in closet กับเรานั่นเองนะคะ อย่างแรกเลยคือตรงนี้ค่ะ เขามีหน้าต่างพร้อมกับช่องแสงให้เราด้วย แสงสว่างในช่วงเวลากลางวันเนี่ยจะส่องเข้ามาได้แบบพอดีมากๆเลยนะคะ หรือว่าตอนกลางคืนถ้าเราอยากชมวิวนะ ก็ได้เลยค่ะทุกคน ด้านนี้นะคะเราสามารถทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้ได้ ซึ่งโครงการเขาทำมาให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยแล้วก็เข้ากับพื้นที่ตรงนี้ได้พอดีเลยค่ะ ส่วนฝั่งด้านนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีพื้นที่ space เหลือค่ะ ทุกคนค่ะ เราก็อาจจะมีแบบเป็นที่ไว้ของนะคะหรือว่าชั้นเก็บของต่างๆ อันนี้ก็ได้เหมือนกันบางคนมีของเยอะไงพวกกล่องต่างๆ ก็สามารถเก็บบริเวณตรงนี้ได้ และที่เราเห็นตู้เสื้อผ้าใหญ่ ๆ แบบนี้ค่ะ สวยๆ หน้าบานสีละมุนแบบนี้นะคะ โครงการเขามอบให้เราแบบนี้หมดเลยนะทุกคน ด้านบนนะคะเราสามารถจะเก็บพวกแบบกระเป๋าเดินทางไซส์ใหญ่ๆ หมอน เครื่องนอนต่างๆ ไว้ได้เลยนะคะ ด้านล่างตรงนี้ค่ะ แขวนเสื้อผ้าได้จะเป็นชุดยาวก็ได้ และตรงนี้ยังมีลิ้นชักให้ด้วย ด้านนี้นี่ค่ะ ลิ้นชักไว้เก็บแบบของใช้ส่วนตัวของเราเสื้อผ้าเนาะ ด้านล่างนี้ค่ะก็ยังมีพื้นที่สำหรับเก็บของได้ด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยเขาบิวมาให้เราถือว่าดีมากๆ ส่วนห้องน้ำที่นี่ค่ะทุกคน ห้องน้ำที่นี่เขาออกแบบมาให้ใช้งานได้จริง มีขนาดกว้างขวางนะคะ และโครงการก็แยกระหว่างโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้ค่ะ อย่างโซนนี้เนี่ยนะคะก็มีชั้นนะคะไว้สำหรับวางข้าวของในห้องน้ำเนาะ แล้วก็โครงการเดินระบบไฟนะคะ ไว้ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นได้นะคะ แล้วก็มีพัดลมระบายอากาศไว้ลดความอับชื้นด้วย อันนี้คือดีมากๆสำหรับคนคอนโดคือ love มากๆนะคะ ส่วนพื้นที่โซนแห้งค่ะ ให้กระจกบานใหญ่แบบนี้นะคะ สุขภัณฑ์ค่ะเขาให้เป็นของ American Standard ค่ะ ที่ S Space Condo บางนาบางปะกงอะค่ะ ที่นี่เนี่ยอย่างห้อง one bedroom อะค่ะทุกคนเขาจะมี layout 2 แบบด้วยกันให้เราเลือกนะคะ แบบแรกที่ใหม่พาไปดู นั่นคือพื้นที่ของครัวเนี่ยเขาเป็นครัวปิดอยู่โซนด้านหน้าใช่ไหมคะ ส่วนอีกแบบหนึ่งค่ะ layout นี่ก็เป็นห้องที่ใหม่อยู่ตรงนี้แหละ ครัวนะคะเขาจะไว้ที่บริเวณโซนใกล้กับระเบียงเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราทำกับข้าวเราเปิดระเบียงระบายอากาศได้นะคะ หรือเราจะติดเป็นประตูกระจกสไลด์นะคะ ปิดได้เพื่อแยกเป็นสัดส่วนอันนี้คือได้เหมือนกันนะคะ บอกเลยว่าคอนโดนี้เนี่ยเขาออกแบบมานะคะ ทุกๆห้องเนี่ยทุกๆ type อ่ะเขาตอบโจทย์เราหมดเลยนะ อย่างห้องที่ใหม่พาไปดูนะคะ ชื่อว่า A2 นั่นเองนะคะ พื้นที่ใช้สอยค่ะ เริ่มตั้งแต่ 28.67 ตารางเมตร ไปจนถึง 29.58 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 1,290,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะได้ห้องที่มีไซส์ขนาดใหญ่ขึ้นมาอยู่หลายคนที่นี่เขาก็มีแบบ 2 ห้องนอนให้เราเลือกด้วยนะคะสำหรับแบบ 2 ห้องนอนหรือว่า two bedroom นะคะ พื้นที่ใช้สอยค่ะจะอยู่ที่ 57.56 ตารางเมตร กับราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 2,720,000 บาทเท่านั้นเอง บอกเลยนะว่าโครงการนี้นะคะเขาขายแบบ fully fitted นั่นเองค่ะ เขาให้เฟอร์นิเจอร์เราเรียกว่าชิ้นใหญ่ๆ หลักๆนี่ให้เราครบเลยนะคะ แล้วผนังนะคะเขาก็จะเป็นผนังที่เก็บเสียงด้วย ส่วนท่อแอร์เนี่ยนะเขาก็จะฝังในผนังแล้วทุกรายละเอียดของห้องในทุกๆยูนิตเขาใส่ใจมากๆนะคะ ที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นระบบรักษาความปลอดภัยที่นำเทคโนโลยีล้ำๆเนี่ยมาให้กับลูกบ้านที่นี่ได้ใช้งานนะคะ รวมถึงมี Facility ส่วนกลางที่ครบครันมากๆ แล้วการเดินทางที่นี่คือสะดวกจริงๆค่ะ ใกล้แหล่งงานใกล้แหล่งนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ รวมถึงร้านค้าร้านสะดวกซื้อร้านอาหารต่างๆ เราก็สามารถเลือกได้แบบครบตามไลฟ์สไตล์ของเราเลยนั่นเองนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาคอนโดมิเนียมบางคนนะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนจากผู้เช่านะคะ มาเป็นเจ้าของเอง ซึ่งหมายบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยนะคะเขามีโปรโมชั่นพิเศษไว้ให้กับเราด้วยนะ มาพูดคุยกันได้เลยค่ะเขามีโปรโมชั่นเยอะมากเลยบอกเลยว่าเราไลฟ์สไตล์การจ่ายเงินเป็นประมาณไหน เรามีงบประมาณเท่าไหร่ พูดคุยกันได้มาเป็นเจ้าของคอนโดมิเนียมล้านต้นๆกันดีกว่านะคะกับโครงการ S Space Condo บางนาบางปะกงค่ะ ซึ่งที่นี่สำนักงานขายนะคะ เปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นค่ะ วันนี้โฮมราพาไปครบจบเรื่องบ้านภารกิจของใหม่ถือว่า complete แล้วนะคะ ครั้งหน้าจะพาไปรีวิวบ้านและคอนโดโครงการไหน อย่าลืมติดตามชมแต่ที่แน่ๆ โครงการนี้รีบมาเถอะโปรดีวิวดี ทุกอย่างดี โอ้ยดีไปหมดเลยต้องขอตัวลาก่อนดีกว่าค่ะ